สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเข้าใจชีวิต ที่จะพาคุณไปเรียนรู้เรื่องราวดีๆ เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเข้าใจโลกมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับคุณมิกิ และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราทุกคนอาจจะเคยเจอ หรือกำลังเจออยู่ก็ได้ครับ
ใช่เลยค่ะคุณชาลี เป็นเรื่องของการทำงานนี่แหละค่ะ หลายคนอาจจะเคยรู้สึกว่าทำไมฉันทำงานมาตั้งนาน ไม่ได้เลื่อนขั้น ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเลย เจ้านายก็ลำเอียงอีกต่างหาก วันนี้เราจะมาดูกันว่า เรื่องนี้จริงหรอ
คุณมิกิครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นเรื่องของพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานมา ใกล้จะครบ สาม ปีแล้ว แต่เพื่อนร่วมงานที่เข้ามาทีหลัง กลับได้เลื่อนตำแหน่งไปหมด ส่วนเขาก็ยังคงอยู่ที่เดิม ความรู้สึกมันยากที่จะรับได้จริง ๆ ครับ
ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะคุณชาลี
จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจเสี่ยงกับการถูกเลิกจ้าง ขอเข้าพบเจ้านายเพื่อคุยถึงสาเหตุครับ เขาถามเจ้านายว่า
เจ้านายครับ ผมเคยมาสาย กลับก่อนเวลา หรือละเมิดกฎระเบียบหรือไม่
เจ้านายก็ตอบทันทีว่า ไม่เคยและไม่มี
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องวินัยแล้วสิคะ
ใช่ครับ เขาก็เลยถามต่อว่า ถ้าเช่นนั้นเป็นเพราะบริษัทมีความลำเอียง อยุติธรรมกับผมหรือเปล่าครับ เจ้านายถึงกับอึ้งไปพักหนึ่ง แล้วก็ตอบว่า ไม่มี ไม่ใช่แน่นอน
อืม แล้วเขายังไงต่อคะ น่าจะยังคาใจอยู่นะคะ
แน่นอนครับ เขาก็ถามย้ำไปอีกว่า แล้วทำไมผู้ที่อายุงานน้อยกว่าผม กลับได้รับความสำคัญ ความไว้วางใจในหน้าที่ปฏิบัติงาน แต่ผมกลับอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่ไม่สำคัญมาตลอด คราวนี้เจ้านายเงียบไปเลยครับ หาคำพูดมาตอบไม่ได้ทันที
อืม ฟังดูแล้วเจ้านายก็คงลำบากใจนะคะ แล้วสุดท้ายเจ้านายตอบว่าอะไรคะ
เจ้านายยิ้มยิ้มแล้วพูดว่าปัญหาของเธอเดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ เวลานี้ผมมีเรื่องเร่งด่วนสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งช่วยผมจัดการไปก่อน มีลูกค้าเจ้าหนึ่งเตรียมตัวมาที่บริษัทเพื่อตรวจสอบสินค้า แล้วเจ้านายก็ให้เขาติดต่อสอบถามลูกค้าว่าจะมาถึงเมื่อไหร่
อืม ฟังดูเป็นงานเร่งด่วนที่สำคัญจริง ๆ นะคะ <laughs> แล้วเขาทำยังไงต่อคะ
เขาก็คิดในใจว่า นี่หรือคืองานเร่งด่วนเร่งรีบที่สำคัญ ก่อนก้าวออกจากประตู เขาก็อดคิดเยาะเย้ยไม่ได้ครับ
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงต่อคะคุณชาลี เขาติดต่อลูกค้าได้ตามที่เจ้านายบอกไหมคะ
หลังจากนั้นไม่ถึง สิบห้า นาที เขาก็กลับเข้าไปในห้องทำงานของเจ้านาย เจ้านายถามว่าติดต่อได้หรือยัง เขาก็ตอบว่าติดต่อได้แล้วครับ พวกเขาบอกว่าอาจจะมาสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเลยเหรอคะ แล้วเจ้านายเขาถามรายละเอียดต่อไหมคะ
เจ้านายถามต่อครับว่า สัปดาห์หน้าวันเฉพาะเจาะจงคือวันไหน เขาก็ตอบว่า ผมไม่ได้ถามรายละเอียดครับ เจ้านายถามอีก พวกเขาจะมากันกี่คน เขาก็ยังตอบเหมือนเดิมครับ โอ้ ท่านไม่ได้ให้ผมถามเรื่องนี้
อืม ชักจะเห็นปัญหาแล้วนะคะ แล้วเจ้านายถามอะไรอีกไหมคะ
เจ้านายก็ยังถามต่ออีกครับ งั้นพวกเขาจะมาทางรถไฟหรือเครื่องบิน เขาก็ตอบเหมือนเดิมว่า นี่ท่านก็ไม่ได้ให้ผมถามสักหน่อย คราวนี้เจ้านายไม่พูดอะไรอีกเลยครับ
แล้วเจ้านายทำยังไงต่อคะ
เจ้านายโทรศัพท์เรียกจูเจิ้นเข้ามาครับ คุณจูเจิ้นนี่เข้ามาบริษัทหลังเขาแค่หนึ่งปีเองนะครับ
แต่ตอนนี้เป็นผู้ควบคุมรับผิดชอบแผนกหนึ่งไปแล้วครับ เจ้านายให้หน้าที่เดียวกันกับที่ให้เขาก่อนหน้านี้
โอ้โห แล้วคุณจูเจิ้นทำยังไงคะ
ไม่นานเลยครับ คุณจูเจิ้นก็เดินกลับมาที่ห้องทำงาน แล้วเริ่มรายงานว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้ครับ พวกเขาจะมาโดยเครื่องบินเที่ยงบ่ายสามโมงวันศุกร์ จะมาถึงประมาณหกโมงเย็น เดินทางมาทั้งหมด ห้า คน นำคณะโดยฝ่ายจัดซื้อผู้จัดการหวัง
โอ้โห ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะคะ
ยังไม่หมดครับ คุณจูเจิ้นรายงานต่อว่า ผมบอกพวกเขาแล้วว่าทางบริษัทเราจะส่งคนไปรับ นอกจากนี้พวกเขาวางแผนตรวจสอบ สอง วัน รายละเอียดเฉพาะเจาะจงเมื่อพวกเขามาถึงแล้ว ค่อยปรึกษาหารือร่วมกันทั้งสองฝ่าย เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงาน ผมขอเสนอจัดหาที่พักระดับอินเตอร์ที่อยู่ใกล้กับบริษัทให้แก่พวกเขา หากท่านเห็นด้วย พรุ่งนี้ผมจะจองห้องพักไว้ล่วงหน้า นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่อง กรมอุตุรายงานว่าสัปดาห์หน้าฝนจะตก ผมจะคอยติดต่อสื่อสารพวกเขาตลอด หากมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลง ผมจะรายงานท่านทันที
โอ้โห คุณจูเจิ้นเตรียมพร้อมแล้วคิดเผื่อไปถึงขนาดนี้เลยนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ
หลังจากคุณจูเจิ้นออกไปจากห้องแล้ว เจ้านายก็แตะไหล่เขา แล้วพูดว่า ตอนนี้เรามาคุยถึงปัญหาของเธอต่อ
แล้วเขาตอบยังไงคะ เขาคงเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาตอบว่าไม่ต้องแล้วครับ ผมรู้สาเหตุแล้วว่าเพราะเหตุใด รบกวนท่านมากแล้ว
อืม ฟังแล้วก็เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมคุณจูเจิ้นถึงได้รับการเลื่อนตำแหน่ง และได้รับความไว้วางใจมากกว่า
ครับ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่าไม่มีใครเกิดมาก็สามารถแบกรับภาระที่ยิ่งใหญ่ได้ หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากความเรียบง่าย เริ่มทำจากเรื่องเล็กๆ ที่เรียบง่าย และที่สำคัญคือ วันนี้คุณติดแผ่นฉลากให้ตัวเองอย่างไร อาจกำหนดตัดสินว่า พรุ่งนี้คุณจะเป็นผู้ที่สมควรได้รับมอบหมายภารกิจที่ใหญ่ขึ้นหรือไม่
เห็นด้วยมาก ๆ เลยค่ะคุณชาลี ระยะห่างของความสามารถมีผลกระทบโดยตรงกับผลของชิ้นงาน ไม่ว่าองค์กรใดบริษัทใดก็ต้องการบุคคลที่ทำงานมีความสามารถ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่ในตัวเอง
ใช่แล้วครับ พนักงานที่มีความโดดเด่น ยอดเยี่ยม ล้วนไม่ต้องให้ผู้อื่นมาบอกมากล่าวว่า จะต้องทำอะไรถึงจะขยับตัวทำแต่จะทำความเข้าใจด้วยตนเองว่า สมควรทำอะไร หลังจากนั้นก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจกระทำจนสำเร็จ
เรื่องนี้เป็นจริงที่สุดเลยค่ะคุณชาลี ไม่ใช่แค่เรื่องงานนะคะ แต่รวมถึงเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตด้วย การที่เรามีความรับผิดชอบ คิดรอบคอบ และลงมือทำอย่างเต็มที่ จะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราก้าวหน้า และเป็นที่ไว้วางใจค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังรู้สึกเหมือนเรื่องราวที่เราเล่าไป ลองหันกลับมาทบทวนการทำงานของตัวเองดูนะครับ ว่าเราได้ทุ่มเท ได้คิดเผื่อ ได้รับผิดชอบอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง บางทีคำตอบอาจจะอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละครับ
วันนี้พวกเราวัยเก๋าเข้าใจชีวิตก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และข้อคิดดีๆ ให้กับทุกท่านค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กด like แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ ที่จะมีมาทุกสัปดาห์เลยครับ
และถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่เรารักด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ